ต่อวัน
ครับผม
แต่ตัวนี้6คลอดตัวหนึ่งไม่มีรก
อ่า
แต่พอ27คลอดอีกตัวหนึ่งรกถึงจะออก
แล้วตอนที่มันคลอดออกมาอีกตัวหนึ่งตกใจไหมนึกว่าวัวใคร หรือว่า
ตัวที่สองแม่ก็ไม่อยู่ตัวแรกแม่ก็ไม่อยู่เพราะว่าลูกเขยก็ถามว่าพ่อควายใครมาจากไหนมากินนมควายเรา
<laughs>
ลูกเขยก็เอาควายใครก็พ่อไปเอ้าแล้วทำไมมาละลายมีเลือดมีอะไรก็แสดงว่าคลอดจากตัวนี้เลยสักพักหนึ่งรกก็ออก
อ๋อ อ่าคลอดที่ทุ่งนาหรือในคอก
ทุ่งนา
ทุ่งนา
ใกล้บ้านฝนนะ
อ๋อ ครับผม เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากเลยแม่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
แม่สาว
ครับผม แต่ว่า
ตัวนั้นแม่ลูกหนึ่ง
แม่ลูกหนึ่งนะ
จ้ะ
สูง130อัพนะ
ใช่จ้ะ
ขอ60,000
จ้ะ
เฉลี่ยแล้วตัวละ
หมื่นกว่า
15,000เนาะ
<laughs> จ้ะประมาณนั้น
15,000 นะ10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 เฉลี่ยตัวละ15,000ผมว่ามันก็สูสีกับราคา
จ้ะ ใช่จ้ะ
มันน่าไป
ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะมันได้แพงแต่เราก็จะขายตามราคาของปัจจุบันจะไม่ใช่ว่าเราไม่ดูตลาดเราก็ดูเหมือนกันจ้ะ
ใช่ใช่ ครับผม
จ้ะ
ตัวนี้ลูกแล้ว4ตัวเนาะ
จ้ะ
ครับผม แล้วตัวสีน้ำตาลเลยครับพี่ทิพย์
น้ำตาลนี่เป็นสาวจ้ะวัวสาวจ้ะ
วัวสาว อันนี้คือวัวของพี่เนาะ
จ้ะ
เห็นบอกว่าแดดร้อนมันวิ่งเข้าแต่คอกเลยบ่
ใช่จ้ะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นพี่
มันทุ่งนามันแล้งกว่าทุกปีหญ้ามันตายหมดมั้งมัน
อ๋อ
รู้สึกว่าปีนี้มันร้อนเร็วแล้วหญ้ามันหมด
คือ อืม
เร็วอ่ะ
ครับผม เอะอะก็วิ่งเข้าคอก <laughs> วิ่งเข้าคอกเลยใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ได้ใส่อะไรไว้ให้กินนะ
ไม่จ้ะไม่ใส่เพราะว่าคิดว่าแต่ก่อนคิดว่าใส่แล้วมันมาพอไม่ใส่มันก็มาเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs>
ผมก็คิดว่าพี่อาจจะใส่อะไรไว้ในรางอาหาร แล้วมันก็รีบกลับมากินนะ
ก็มีแต่ฟางใส่ตอนเย็น
อืม
จ้ะแต่พี่ว่ามันเป็นกับอากาศร้อนแล้วว่าเขาอาจจะทนร้อนไม่ไหวแล้วเขาก็อยากเข้ามาอยู่ในร่มหรือเปล่า <laughs> เหมือนคน
ตอนนี้ประมาณบ่ายสามเองนะจะบ่ายสี่นะ
<laughs> จ้ะ
ยังไม่เย็นเลยนะนี่นะ ยังร้อนอยู่เลยนะ
จ้ะ
เข้ามาเองเลย
ใช่จ้ะ
เข้ามาทั้งฝูงเลย
ใช่
คือปกติวัวมันจะชอบเดินกินข้างนอกนะ เป็นแบบนี้มากี่วันแล้วพี่ที่มันวิ่งเข้าคอกนี่
เป็นสักพักหนึ่งเลยจ้ะตั้งแต่อากาศเริ่มร้อนมันก็เริ่มเป็น
อ๋อ
พี่ว่าอากาศบ้านเราเดี๋ยวนี้มันร้อนแรงขึ้นแรงขึ้นจนบางทีวัวสายพันธุ์ที่มันไม่ใช่วัวกระโดนมันจะร้อนเร็วหรือเปล่ามันเข้ามาแล้วมันหอมเนอะมันหายใจเร็ว
อื ม ครับผม ตอนนี้วัวของพี่ทิพย์เนี่ย เป็นวัวชาเล่หมดแล้วเนาะ
จ้ะ
มีตัวไหนห่อบ้างไหมครับนี่
มีจ้ะนี่ตัวนี้นะไอตัวที่มีขนเยอะๆมันเห็นไหมมันหอบ
อ๋อ โอ้ใช่เนาะ
จ้ะ
นี่อันนี้คือกำลังหอบอยู่แล้วนี่
ใช่ ที่ว่ามันต้องร้อนแต่ทุ่งนาที่พี่ล้อมไว้ก็มีร่มให้อาศัยอยู่แต่มันเหมือนมันไม่เพียงพอ
อ๋อ คือความร้อนที่อยู่ที่ทุ่งนาเนี่ยมันสาดเข้ามาหาวัวเราเนาะ มันหอบนี่เนาะสังเกตได้เลยนะ
จ้ะ จ้ะ
แสดงว่าวัวตัวไหนที่ขนฟูๆนี่ น่าจะหอบเนาะพี่เนาะ
แพ้ร้อน
น่าจะแพ้ร้อนจริงๆนะแสดงว่าไม่ดีเท่าไหร่นะผมว่านะ
<laughs> จ้ะ
แบบนี้อาจจะช็อกได้เลยนะพี่ทิพย์นะ เห็นบอกว่าจะขายวัวด้วย
ใช่จ้ะ
ทำไมถึงอยากจะขายครับ
เลี้ยงไปมันไม่ไหวเพราะว่ามันผอมขึ้นทุกวันแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับมันไม่มีวี่แววว่าจะแพงขึ้นเลยเรา
ครับผม
ไม่มีกำลังใจที่จะเลี้ยงต่อ <laughs> เลยสี่ตัว
แม่ชาโลเล่4ตัว
จ้ะ
ตัวใหญ่ไหมพี่
ใหญ่จ้ะมีแต่130ขึ้น
130คือ
ความสูงมันอ่ะ
โอ
จ้ะ
้
แม่สาวสองตัวแล้วก็แม่มีลูกสองตัวแต่มันหย่าลูกหมดแล้ว
ครับผม4ตัวนะ
จ้ะ
เท่าไหร่นะ
60,000จ้ะ
60,000
จ้ะ
ต่อรองได้ไหมนี่
ได้จ้ะ
ได้นะเบอร์โทรพี่เบอร์อะไรครับ
082-854-6243จ้ะ
อันนี้คือเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
จ้ะ
ครับผมตอนนี้วัวเหลืออยู่กี่ตัวครับพี่
คอกนี้เหลือสี่ตัวอ่ะก็จะขายยกคอกเลยเพราะว่า
จะ ยกคอกเลยนะ
ใช่จ้ะ
อันนี้เป็นของคุณแม่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อคุณแม่ท่าน
แก่แล้วช่วงนี้อากาศมันร้อนนะแกเดินตามวัวไม่ไหว
แก่แล้ว
<laughs> เนี่ยสี่ตัว อันนี้แม่ลูกสี่ตัวแล้วจ้ะ
ตัวนี้ลูก4ตัว
จ้ะ จ้ะแล้ว ตัวสีน้ำตาลนี่ก็คือแม่สาวกับตัวดำแม่สาว
ครับผม แต่ว่า
ตัวนั้นแม่ลูกหนึ่ง
แม่ลูกหนึ่งนะ
จ้ะ
สูง130อัพนะ
ใช่จ้ะ
ขอ 60,000
จ้ะ
เฉลี่ยแล้วตัวละ
หมื่นกว่า <laughs> จ้ะประมาณนั้น
15,000เนาะ 15,000 นะ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 เฉลี่ยตัวละ
จ้ะ
15,000 ผมว่า มันก็สูสีกับราคา
ใช่จ้ะ
มันน่าไป
ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะมันได้แพงแต่เราก็จะขายตามราคาของปัจจุบันจะไม่ใช่ว่าเราไม่ดูตลาดเราก็ดูเหมือนกันจ้ะ
ใช่ใช่ ครับผม
จ้ะ
ตัวนี้ลูกแล้ว4ตัวเนาะ
จ้ะ
ครับผมแล้วตัวสีน้ำตาลเลยครับพี่ทิพย์
น้ำตาลนี้เป็นสาวจ้ะวัวสาวจ้ะ
วัวสาว แต่ว่าสูงใหญ่เลยนะ
ใช่จ้ะแข้งขาดีเพราะวัวมีสายพันธุ์เขามีใบเพชรใบอะไรแต่ก่อนถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะก็เลี้ยงแบบ
อ๋อ ครับผม อย่างดีเลย
เลี้ยงอย่างดีจ้ะ
ตัวสีน้ำตาลด้วย เอ้ย สีดำ
สีดำจ้ะ
สีดำนี่กี่ปีนะ
อันนี้2 ขวบกว่าเขา 3 ขวบแล้ว
2 ขวบกว่านะ
กัดเน่าอันนี้
แอนกัสนะครับนะ
จ้ะ
นั้นก็ชาโลเล่
จ้ะ
เฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่เลยนี่ฮะ
ใช่จ้ะ
ไม่ได้ผอมนะพี่นะ
จ้ะ
สภาพดีนะ
ใช่จ้ะ
4ตัวนี้ 60,000
จ้ะ
แต่ว่าต่อรองได้
ใช่จ้ะ
ต่อรองเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ คุยกันเองแล้วกันเนาะแต่ว่าที่ขายก็คือเป็นวัวของคุณแม่แล้วท่านอายุมากแล้ว
จ้ะ จ้ะ
เดินตามวัวไม่ทันแล้ว
สุขภาพแกไม่ไหว
อ๋อ อันนี้ให้กินอะไรบ้างครับพวกนี้นี่
<laughs> ก็กินฟางกินปล่อยบ้างก็ขังบ้าง
ครับผม
จ้ะ
แต่ช่วง
ถ้าอากาศร้อนก็จะไม่เอาออกก็ให้กินฟางก็มีรำที่สีข้าวได้ก็ใส่ให้กิน
ครับผม มีท้องบ้างไหมครับนี่หรือว่าไง
ไม่มีจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นสัตว์แล้วแกก็แบบเหมือนกับแก่แล้วก็เหนื่อยไม่จับสัตว์ไม่ผสมไม่อะไร
อ๋อ ไม่ได้สนใจแล้ว
<laughs> เหนื่อยจ้ะ
อ๋อ สนใจแค่ว่าเอาออกให้ไปกินหญ้ากินฟางพอ
จ้ะ
ส่วนเรื่องเป็นสัตว์นี้ก็ไม่ได้สนแล้ว
จ้ะ จ้ะ
คืออยากจะขายทิ้งแล้วเนาะ
ใช่จ้ะ
ครับผม แต่ว่ามีลูกมาแล้ว2ตัวเนาะ
จ้ะ
วัวสาว2ตัวแล้วกัน
จ้ะ
ใจหายไหมพี่ วัวราคาแบบนี้เนี่ย
หายจ้ะจากที่เรามีความหวังว่า สักวันมันจะดีขึ้นมันก็ไม่ดีสักทีจนแบบท้อใจจ้ะที่จะเลี้ยง เพราะว่าอย่างทุกวันนี้การเลี้ยงวัวมันก็ต้องใช้เงินเหมือนกันเนาะไหนจะค่าฟางค่าฉีดยาค่า บำรุงรักษามันต่างๆถ้าเราแบบราคายังแย่แบบนี้เราก็ ไม่ไหว เราภาวนาเราให้มันดีขึ้นก็มันผ่านมาเป็นปี2 ปีนี่ก็ไม่ดีสักทีก็ถอดใจจ้ะ
ครับผม
อยากจะเก็บไว้อยู่แต่ว่าบางที เราคิดว่ามันเป็นภาระอย่างหนึ่งที่เราแบบต้องดูแลให้ดีถ้าไม่ดีเราก็กลัวเขาผอมกลัวเขาแบบ
ล้มนะ
ใช่จ้ะ
ผมเชื่อว่าถ้าวัวผอมนี่ล้มแน่นอน
ใช่
ล้มแล้วเรียบร้อยเลยนะ
จ้ะ
เอาฟื้นขึ้นยากนะ
ถ้ามีใครที่แบบสนใจพอที่จะเอาไปโตแล้วแบบให้เขาได้อยู่ดีๆพี่ก็พร้อมที่จะปล่อยให้เขาไปจ้ะ
อ๋อ ครับผมแต่ว่าไม่มีค่าในหน้านะผู้ชมครับ โทรคุยกับพี่เขาเองแล้วกันนะ เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งพี่
0828546243จ้ะ
โทรมาสอบถามได้โดยตรงเลยนะผู้ชมครับ เมื่อก่อนนี่ วัวเต็มคอกเลยนะพี่นะ
ใช่จ้ะเจอภาวะ <laughs> ตกก็เลยแบบค่อยๆทยอยขายที่แรกแกกะจะเลี้ยงไว้
อ๋อ
ให้มันดีขึ้นอ่ะจะได้มีกำลังที่จะไปต่อทีนี้สุขภาพก็เริ่มแย่ลงแล้ว
อ่า
มันก็นานนานเกินกว่าที่จะรอไว้
คำภาวนาไม่มีผลสักทีอ๋อ
<laughs> จ้ะ
เห็นว่าเมื่อก่อนซื้อวัวหลักแสนมาเลี้ยงเหมือนกันนะ
ใช่จ้ะ
ขาดทุนไหม
ขาดเยอะเลยจ้ะ ซื้อมาแพงมากแต่พอขายก็ต้องจำใจขายเพราะบางทีไว้เยอะเราก็แบบเหมือนกับไม่ไหวเนาะเออยังไม่มีวี่แววเราก็ต้องออกบ้างเพื่อให้มันโล่งให้เราแบบ
อ่า
ไม่ค่อยแบบติดมือเยอะถ้าติดมือเยอะแล้วยิ่งแต่ถูกลงมันก็ยิ่งแต่เป็นทั้งภาระทั้งขาดทุนทั้งทุกอย่าง
เบาตัว ครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนผมมานี่วัวเต็มคอกเลยนะ
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยงดีมากอ้วนทุกตัวเลย
ใช่จ้ะ
ตามกระแสไหมนี่
ไม่ตามนะ <laughs> ถามว่าตามกระแสไหมก็ไม่ตามก็รอรอดูกระแสอยู่แต่มันพอมันไม่ตามเราก็แบบ
อ่า
ถ้าได้ราคาที่พอไปได้ก็จะปล่อยถ้าเกิดว่า วันหน้าวันใดที่โอกาสมีเหมือนกับว่าดี ตลาดวัวดีขึ้นก็จะกลับมาเลี้ยงอีก
อ่า ครับผม
จ้ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ขายหมดเนาะ
จ้ะ
ก็มีเก็บไว้ติดคอกอยู่
จ้ะ
แต่ว่านี่เป็นของคุณแม่ท่านไม่ไหวจริงๆเนาะ
จ้ะ
ครับตอนนี้คอกวัวเป็นคอกไก่ไปแล้วนะผู้ชมครับ
ไก่แล้ว
อันนี้เลี้ยงไก่แทนแล้ว
ใช่จ้ะ
นานแล้วหรือยังพี่มาเลี้ยงไก่เนี่ย
เพิ่งเลี้ยงได้สักพักจ้ะ
คือถ้าเลี้ยง วัวหน้าเดียวน่าจะไม่ได้เนาะ
จ้ะ
โอ้ ปรับเปลี่ยนเลยนะผู้ชมครับเมื่อก่อนตรงนี้เป็นคอกวัวชาโลเล่นะ
ใช่จ้ะ
ตัวละแสนก็มีนะ
ใช่จ้ะ
ตอนนี้จากคอกวัวตัวละแสนเป็น คอกไก่ไก่อะไรครับนี่
ไก่พื้นบ้านนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
ถ้าปล่อยมันจะออกไปกินพืชผลเวลา ที่เราปลูกผักปลูกหญ้าแล้วมันจ้ะ
อ่า
มันก็เลยต้องขังไว้อันไหนโตเราก็จับ ทำกับข้าวจับขาย
อ๋อครับผม
แต่ก็เลี้ยงยากเหมือนกันอากาศร้อนไก่ไม่โตจ้ะ
มีอย่างนั้นด้วยนะ
ใช่จ้ะไก่จะโตช้า
อ๋อ ครับผมแสดงว่าจะเลี้ยงแต่วัวอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ เคยคิดมาก่อนไหมครับพี่ว่า วัวจะราคาถูกขนาดนี้
ไม่เคยคิดเลยจ้ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ตอนเขาบอกว่าลงอีกหน่อยก็ดีขึ้นทุกคนก็รอรอรอพอรอไปรอมามันก็เหมือนเดิมเนาะ มันนานมากแล้วที่มันเป็นแบบนี้ก็ คิดว่าคงน่าจะยากที่จะมี
ยากที่จะขึ้นราคาเนาะ
ใช่จ้ะ
ครับผม แต่ของพี่ไม่ได้ซื้ออะไรให้กินนะ
จ้ะ
หญ้าฟางเนาะ
จ้ะ
ครับผมมีช่วงไหนที่เคยซื้ออะไรวัวกินบ้างไหมครับนี่
มีจ้ะช่วงที่วัวราคาดีๆพี่ซื้อเดือนหนึ่งก็หลายหลายพันเนาะให้เขากินเออพอมันอ้วน
อืม
เราก็มีกำลังใจที่จะเลี้ยงถึงเราจะลงทุนแต่วัวเราอ้วนเราก็
อืม
ไปได้พอมันตกปุ๊บแล้วแบบ ใจหายเลยทีนี้ไอจะให้กินดีเหมือนแต่ก่อนเราก็หารายได้ไม่พอให้เขา
อ๋อ ครับผม
เพราะขายวัวหลายๆตัวยังไม่พอค่าอัดฟางปีหนึ่งเลย <laughs> ใช่
เนี่ยนะ อ๋ออัดฟางปีนี้กี่หมื่นครับนี่
เกือบ20,000จ้ะเพราะว่าปีหนึ่งก็
จะขายวัวกี่ตัวเนาะ
700-800ก้อนเนาะ
อืม
กินตลอดปี
ครับผม ซ้ายมือนี้เห็นพี่สูบน้ำใส่
ใส่ไว้ให้มันหญ้ามันขึ้นไว้ให้ วัวให้ควาย เวลามันแล้งมากๆก็เอาเข้ามาปล่อยในสวนนี้เลยจ้ะ
อ๋อ เมื่อก่อนนี่เขียวขจีเลยนะ
ใช่จ้ะมันเป็นหญ้าขนที่เราปลูกไว้
อ๋อครับผมเห็นว่าควายของแม่เป็นควายแฝด
ค่ะ
ยังไงบ้างครับแม่
ก็วันที่6คลอดตัวหนึ่ง27ก็คลอดอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
มันไม่ใช่วันเดียวสองตัว
ตัวแรกคลอดวันที่เท่าไหร่นะครับ
ที่6จ้ะ
วันที่6
จ้ะ
ตัวที่2
27จ้ะ
20 วัน
จ้ะ
อยู่ในท้องแม่
ค่ะแต่ตัวที่สองถึงจะออกรกตัวแรกไม่ออกรกเลย
อ๋อ
ตัวที่สองผู้หญิง
ครับผม
ตัวแรกผู้ชาย
ปกติวัวถ้าแฝดมันจะออกตามกันมาเลยนะ
ค่ะ
ในวันนั้นเลยนะ
ค่ะ
ทำไมตัวนี้มันนานจังเลยแม่
ไม่ทราบ
<laughs> แต่ว่าเป็นแฝด
ค่ะ
ครับผมได้ถามหมอถามอะไรไหม เขาเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ก็เห็นพี่เอื้อบอกว่า ไม่เจอไม่เคยเจอถ้าคลอดแฝดก็คือวันเดียวกัน
อืม แต่ที่นี่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ <laughs> เออแม่นะไม่ผมไม่เคยได้ยินนะ
ก็ถึงบอกว่าทำไมมันต่างกันตั้ง20 วัน
อืม
ก็ อันนี้ก็ถือว่า บางคนก็บอกว่าถ้าแฝดก็ ชั่วโมงละ1ตัวก็โอเคนะต่อวัน
ครับผม
แต่ตัวนี้6คลอดตัวหนึ่งไม่มีรก
อ่า
แต่พอ27คลอดอีกตัวหนึ่ง รกถึงจะออก
อ่า แล้วตอนที่มันคลอดออกมาอีกตัวหนึ่งตกใจไหมนึกว่าวัวใครหรือว่า
ตัวที่สองแม่ก็ไม่อยู่ตัวแรกแม่ก็ไม่อยู่เพราะว่าลูกเขยก็ถามว่าพ่อ ควายใครมาจากไหนมากินนมควายเรา
<laughs>
ลูกเขยก็ เอาควายใครก็ พ่อไปเอ้าแล้วทำไมมาละลายมีเลือดมีอะไรก็แสดงว่าคลอดจากตัวนี้เลยสักพักหนึ่งรกก็ออก
อ๋อ อ่า คลอดที่ทุ่งนาหรือในคอก
ทุ่งนา
ทุ่งนา
ใกล้บ้านฝนนะ
อ๋อครับผมเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากเลยแม่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม